ยิ่งเจ็บยิ่งซ้ำคือวิถีที่ไม่ถูกสำหรับการฟิตหุ่นนะครับโอเคไหมหลายคนมากเลยนะครับที่ยังคงจัดตารางการทำ weight training ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยโอเคกับการฟื้นฟูและเสริมสร้างกล้ามเนื้อเท่าไหร่นะครับเช่นอ่ะอันนี้ผมบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่อันนี้นะมันจะเกิดกับคนที่มักจะทำแบบ full body ซะส่วนใหญ่นะครับ full body ในที่นี้หมายถึงเฮ้ยเขาจัดตารางแบบไม่เล่นเฉพาะส่วนอย่างเงี้ยครับแต่เขาเอาทุกส่วนเลยมายำอยู่ในวันเดียวกันแล้วก็ทำแบบนี้ทุกวัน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 อย่างนี้เป็นต้นนะครับและจริงๆแล้วการที่เราออกกำลังกายไม่ว่าจะส่วนใดก็ตามนะครับสมมติวันนี้เป็นโปรแกรมการเล่นอกของเราพอเราเล่นอกปั๊บเนี่ยแน่นอนครับอาจจะเกิดขึ้นตอนเย็นอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเราเล่นเสร็จหรืออาจจะเกิดขึ้นอีกวันหนึ่งตอนเราตื่นเช้าได้นะเช่นอาการที่มีปวดเมื่อยตึงล้าตามกล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาการตรงนี้มันอาจจะมีเจ็บมีปวดแต่เราจะไม่ซ้ำในวันต่อไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นกล้ามเนื้อฟื้นฟูและพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นเราต้องให้เวลาในการพักฟื้นกับเขาด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วการจัดตารางแบบ weight training ผมแนะนำเลยครับว่าให้โฟกัสเฉพาะส่วนไปเลยมันจะเห็นผลลัพธ์ได้ดีมากๆเลยนะครับเช่นวันนี้เป็นวันเล่นอกวันเล่นหลังวันเล่นไหล่วันเล่นแขนวันเล่นขาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนหน้าท้องเราสามารถเล่นได้เกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแกนกลางลำตัวเนี่ยมันเป็นมันเหมือนกับส่วนพิเศษที่เราสามารถเล่นได้อยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปซ้ำส่วนเดิมทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเรามีความตึงมีความเมื่อยมีความล้าและอาจจะเกิดความเครียดและมันก็จะไม่พัฒนาหรือได้ประสิทธิภาพที่ดีเท่าที่ควรนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าไปจัดตารางสมัยอ่ะอันนี้ให้อีกหนึ่งทริคก็แล้วกันก็คือแล้วกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยมันจะพักฟื้นได้นานแค่ไหนก็คือ ขั้นต่ำประมาณหนึ่งวันนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจัดตารางแบบใหม่เอาแบบนี้ก็ได้นะถ้าเกิดสำหรับคนที่ชอบ full body อ่ะแต่แบ่งเป็นแบบนี้ได้ไหม <laughs> ก็คือแบบอ่ะสมมติวันที่หนึ่งเล่นครึ่งบนอ่ะวันที่สองเล่นครึ่งล่างวันที่สามเล่นครึ่งบนวันที่สี่เล่นครึ่งล่างอย่างเงี้ยครับสลับไปแบบนี้ก็ได้แต่ในหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องมีวันพักผ่อนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันนะถ้ายังไงลองจัดตารางแบบนี้ดูเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาได้พักฟื้นฟูและคราวนี้จะเห็นประสิทธิภาพในการปั้นหุ่นที่ดีแน่นอนลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ